เล่าเรื่องผี ไม่เน้นเผยแพร่ศาสนา อิสลามได้ไหมครับผม เรามาคุยเป็น
เออผมจะพูด concept
เรามาคุย
มิตรภาพ
ก่อนเพราะว่า
เป็นมิตรภาพ
โดยโดยโดยภาพรวมของผมเนี่ยโดยส่วนตัวนะผมไม่เคยมีประสบการณ์ เรื่องญินหรือว่าผีแบบชัดเจนนะครับเพราะว่า
ครับ
คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมเนี่ยทำหลายอาชีพนะ อาชีพของผมเนี่ยก็ต้องอาศัยการเดินทางไปใน ต่างประเทศใช่ไหม ก็จะต้องไปนอนต่างที่ต่างถิ่นอยู่
อันนี้นึงนิดนึง ทำไมซาวซาว
อันนี้นิดนึง
เสมอ
ซาวผีถึงสะท้อนเข้ามาใน
ทำไมซาวซาว ซาวผีถึงสะท้อน
ช่องของคุณฟีดด้วยช่วยปิดอะไรเปิดอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
ของคุณฟีดด้วยช่วยปิดอะไรเปิดอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
เปล่าครับเปล่าครับอันนี้เป็นเครื่องผมเปิดอยู่เครื่องเดียวเลยนะครับอาจจะพี่อัดอะไรอยู่หรือเปล่ามันก็เลยเป็นเสียงสะท้อน
ปกติปกติมันไม่เป็นนะอ่ะอ่ะเล่าต่อได้เลยครับเล่าต่อได้เลย
ปกติปกติมันไม่เป็นนะ
เออ
อ่าเล่าต่อได้เลยครับเล่าต่อได้เลย
ครับครับ
มียินเข้า
ก็
เสียงสะท้อนจากของ
มาด้วยหรือเปล่าครับ
มียินเข้ามาด้วยหรือเปล่าครับ
อ่า
เสียงมันสะท้อนจากห้องคุณ
ทีนี้เนี่ย
เสียงสะท้อนจากห้องคุณฟีดอ่ะ
ฟีดอะ
เอ๊ะใครได้ยินเสียงสะท้อนบ้างกดกดกดหนึ่งหน่อยครับ
ได้ยินได้ยิน
เอออัดมันคือถ้าเสียงสะท้อนน่าจะมาจากการ
คุณฟีดคุณฟีด เนี่ยเสียงมันสะท้อนอะ
อา
เออเหมือ่นข้างล่างเขาบอกไม่ได้ยินเสียงสะท้อน
อ่า
อันนี้มีหูฟังเสียบอยู่หรือเปล่าครับ ถอดถอดถอดหูฟังก่อนพูด
ถอด
เออ
สดๆเลยดีไหม
ถอดหูฟังก่อนพูดสดๆเลยดีไหม
เปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่หูฟังครับ ผมถอดอยู่ตอนนี้เปลือยอยู่ครับ
อ่ะเงียบไปละเงียบไปละ
หมายถึงว่าตัวเครื่องมือถือเปลือย
อ่ะเงียบไปละเงียบไปละ
โอเค มันมาจากช่องแหละอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือผมเนี่ยไม่ได้เผยแพร่ศาสนานะ แต่จะมาคุยใน
ครับ
concept เพราะว่า
ครับ
มีมุสลิมหลายคนเนี่ยก็จะมาเล่าประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการเจอผีบ้างเจอ
อืมอืมอืม
วิญญาณบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะให้เข้าใจ concept ของเอ่อชาวมุสลิมก่อน มันอาจจะไม่ได้ต่างจากเอ่อคนคริสต์มากอะครับ คือถ้าพี่เคยดูอะไรที่มันเป็นจักรวาลเกี่ยวกับ Conjuring อะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่ในอารมณ์ประมาณนั้น เพราะว่า ในความเชื่อของ <coughs> ของพวกผมเนี่ย คือตัวผมเองเนี่ยอาจจะเคยเจอนะแต่มันไม่ได้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หยุดหยุดนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดนิดนึง
ครับ
ผมว่า
ผม
คงจะมีพลังงานลึกลับแฝงเข้ามาด้วย ทำไมมันเสียงสะท้อนแปลก
ถอนอยู่เลยพี่ ที่เขาพูดอะ
ๆอ่ะลองคุยต่อครับผมลองคุยต่อ
อ่า ทีนี้เนี่ยไอตัวประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ยมันไม่ จะบอกว่าไม่มีเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไอที่มีเนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งๆนะครับว่า จะเป็นประสบการณ์อะไรที่มันเป็นเรื่องอ่าลี้ลับหรือไม่นะครับ
ครับ
ทีนี้
ครับ
ข้ามมาในส่วนของความเชื่อของพวกเราก่อน คือในความเชื่อของผมเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีมุสลิมคนไหนฟังอยู่ แล้วมีประสบการณ์เรื่องยินอะไรเนี้ย ขึ้นมาแทนผมแล้วก็มาเล่าได้เลยนะอันนี้ผมเนี่ยเขาเรียก
อ่ะนิดนึงเดี๋ยวผมบอกก่อน
นิดหนึ่งเดี๋ยวผมบอกก่อน
ช่องของผมเนี่ยก็ยินดีรับฟัง
ช่องของผมเนี่ยก็ยินดีรับฟัง
เรื่องผีจากชาวคริสต์
เรื่องผีจากชาวคริสต์
ชาวอิสลาม
ชาวอิสลาม
ชาวบูอาตู
ชาวบูอาตู
มีเปล่าไม่รู้ผมพูดมั่ว
มีเปล่าไม่รู้ผมพูดมั่ว
อ่า
ชาวมลุกกุกุยมาเล่ากันได้เลยนะครับผม
ชาวมลุกกุยมาเล่ากันได้เลยนะครับผม
ทีนี้ถ้าใครมีนะ ผมจะพูด concept ก่อนเป็นตัวเปิด
ครับ
introduce
ครับ
ครับ
อารัมภบทก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีใครอยากจะขึ้นมาแลกเปลี่ยนเพราะว่าผมเข้ามาเนี่ยจะมีมุสลิมตามมาหลายคน
ครับผม
โดยที่ผมไม่ได้ชวนมานะ แต่ว่าอาจจะแชร์ไปว่าเอ้ยห้องนี้น่าสนใจว่ะ
ครับ
ดีครับขอบคุณครับ
ลองมาเอาคอนเซปต์ของ
ดีครับ
ผม
เรามาให้เรา
ขอบคุณครับผม
เอา concept ของเรามาให้มาให้ฟังหน่อยใช่ไหม
ครับ
คือทีนี้นะใน concept ของเราอ่ะ เรามีความเชื่อในตัวคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็ฮะดีษใช่ไหมที่อันอันเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ ซึ่งเราจะปฏิเสธความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับไม่ได้ ถือว่าเป็นบาปแล้วนะ มุสลิมเนี่ยเชื่อนะในเรื่องของสิ่งลี้ลับ แต่เราเนี่ยอาจจะมี concept ในความเชื่อเรื่องของผีหรือสิ่งลี้ลับเนี่ยต่างออกไปจาก ความเชื่อของคนส่วนใหญ่ประเทศไทย จะมีอยู่บทหนึ่งที่อ่านนะวะมาคอลักตุน จินนวัลอินซานอิลลาลียะบุดูน ก็คือ เราเนี่ยไม่ได้สร้างยินแล้วก็มนุษย์เนี่ยนะยกเว้นแต่การ นะสักการะแล้วก็กราบไหว้ ดังนั้นเนี่ยไอตัวยินเนี่ยมันมี character คล้ายๆกับมนุษย์นะครับ เป็นสิ่งที่ถูกสร้างคู่กันมา
อืม
ยินกับมนุษย์เนี่ยถูกสร้างคู่กันมา และยินเนี่ยโดยฐานของมันเนี่ยถูกสร้างโดยไฟ แล้วก็มนุษย์เนี่ยถูกสร้างโดยดิน ดังนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่ากอรีน
อืม
คือเป็นยินที่อยู่ประจำตัวเราทุกคน
ครับ
อืม
แล้วยินที่อยู่ประจำตัวตรงนี้เนี่ยมันจะรู้
ครับ
character ของเราทั้งหมดนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นเครื่องอำนวยประโยชน์ให้กับบรรดาหมอดูหมอผีทั้งหลาย เวลาเขาจะติดต่อสื่อสารหรือดูดวงอะไรต่างๆ อันเกี่ยวข้องกับเรื่องในอดีตเนี่ย หมอดูจะดูได้แม่นครับ และดูรู้ทุกเรื่องทุกประการ ถ้าเขาสามารถที่จะสื่อสารกับยินตัวนี้ที่เรียกว่ากอรีนได้ แต่เรื่องในอนาคตเนี่ย
จะไม่ค่อยแม่น
ก็อาจจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้าง
อืม
จะไม่ค่อยแม่น
แล้วแต่ อ่าอาจจะไม่แม่นอาจจะไม่แม่น
ถ้าถ้าในทางพุทธผมขอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ขึ้นมา
ถ้าถ้าในทางพุทธผมขอเสนอความคิด
เสนอความคิด
ครับ
ที่ ดูแม่นเพราะว่าผีเนี่ย
ที่ ดูแม่นเพราะว่าผีเนี่ย
เขาจะมีผีเพื่อนผีญาติพี่น้อง
เขาจะมีผีเพื่อนผีญาติพี่น้อง
ผีใกล้ๆบ้าน ผีของคนที่มาดูด้วยเขาจะรู้ว่าคนเนี่ย
ผีใกล้ๆบ้าน ผีของคนที่มาดูด้วยเขาจะรู้ว่าคนเนี่ย
เป็นคนอย่างไรตั้งแต่เด็กยันโต
เป็นคนอย่างไรตั้งแต่เด็กยันโต
ครับผม
อือฮึ อ่ะที
ครับผม
ทีนี้เนี่ยกอรีนเนี่ย คือคือคือโดยความเชื่อของเรานะครับ ตัวยินเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าเป็นลูกหลานของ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 สิ่งที่ถูกสร้างมาที่เรียกว่าอิบลิสหรือในภาษาของคนคริสต์เขาเรียกว่าซาตาน
อืม
ภาษาของมุสลิมเรียกว่าชัยฏอน
อืม
ตัวนี้เนี่ยก็จะมีลูกมีหลาน บางตัวก็เป็นมุสลิม บางตัวก็เป็นพุทธ บางตัวก็เป็นคริสต์ซึ่งอายุไขเนี่ยอาจจะเหนือกว่ามนุษย์ มันมีลูกมีเมียมีครอบครัวได้เหมือนกัน แต่สำหรับตัวมนุษย์จะมีประจำตัวอยู่ก็เรียกว่ากอรีน เวลาเราตายไป ไอ้ยินพวกนี้มันสามารถที่จะจำแลงร่างหรือแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรบางอย่างให้กับมนุษย์คนอื่นเห็นได้ แล้วก็มาปรากฏตัวว่านี่คือผีของคนที่ตายไปแล้ว แล้วก็มาให้เราเห็นแล้วเราก็กลัวแล้วก็ไปกราบไหว้ แต่ในทางของเราเราก็จะไม่ไปกราบไหว้มัน แต่ว่าเราก็พยายามจะไม่เข้าไปสื่อสารติดต่อหรือเข้าใกล้รวมไปถึงท้าทายนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าการป้องกันตัวจากสิ่งลี้ลับต่างๆ รวมไปถึงไสยศาสตร์ด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเราบอกว่าเฮ้ยของแขกมันแรงนะมันแรงนะเหมือนไอ้หนังเรื่องของแขกเนี่ย มันก็มี concept อยู่ครับว่าจริง ๆ แล้วนะเราเรียนรู้เรื่องไสยศาสตร์ไว้เพื่อรักษา แต่ไม่ได้เอาไว้ไปเล่นงานใคร
อืม
ข้อที่หนึ่งแล้วก็ต้องตรงตามรูปแบบของศาสดาของเราด้วย แต่ทีนี้มันมันว่าง่ายๆครับไอ้พวกไสยศาสตร์เนี่ยมันเป็นความรู้มันตั้งแต่ยุคบาบิโลน
ครับ
ไหลเข้ามาถึงกลุ่มชาวยิว จากกลุ่มชาวยิวเข้ามาในอินเดีย จากอินเดียเข้ามาในกัมพูชา
อืม
ในไทย
อืม
อินโดนีเซีย ดังนั้นไอ้พวกไสยศาสตร์มนตราต่างๆ รวมไปถึงยันตราที่อยู่ปรากฏตามพื้นที่ต่างๆ ในโลกใบนี้
ครับ
มันมาจากแหล่งเดียวกัน
ครับ
นะอ่ะไอ concept พวกนี้มันเคยเอาไปทำเป็นหนังนะครับเรื่อง Lord of the Ring
อืม
แต่จริงๆมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโซโลมอนเนี่ยแหละครับที่ไสยศาสตร์ถูกลงมาในยุคนั้นและถูกกระจายไปแต่พระเจ้าก็ห้ามให้ไปยุ่งกับไสยศาสตร์ตัวพวกนั้น
อืม
ทีนี้นอกจากเรื่องยินและไสยศาสตร์แล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของดวงตาของความอิจฉาที่เป็นความเชื่อของเราเหมือนกัน ที่มันจะนำพวกเราเนี่ยไปสู่ความเจ็บป่วยนำไปสู่ความทุกข์ทรมานนะนอกจากนั้นไอ้ตัวยินตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเข้าสิงเข้าไปควบคุมหรือบงการในร่างกายของมนุษย์ได้
อืม
นะตามข้อต่อในส่วนต่างๆ อันนี้คือ concept ของพวกเราแต่เราไม่ได้เชื่อว่าผีเนี่ยคือผู้ที่ตายไปแล้วล่วงลับไปแล้วแล้วกลับมาหาเรา แต่เป็นอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่สามารถแสดงอำนาจเข้าสิงมนุษย์ได้และจำแลงร่างเป็นคนที่ตายมาแล้ว เพื่อมาบอกเราว่าคนนี้เขาคือคนที่ตายอะไรทำนองนี้ครับ นี่คือ concept แล้วก็ความเชื่อแบบสรุปสรุปของฝั่งผม แต่ทีนี้ด้วยประสบการณ์อายุ สามสิบ ต้นๆเนี่ยยังไม่เคยเจอสักหนึ่งเหตุการณ์ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีประสบการณ์เรื่องยินหรือเรื่องไสยศาสตร์แบบมุสลิมเนี่ยก็แนะนำให้ลองมาเล่าได้นะ อันนี้ผมก็
อืม
จะกล่าว concept ไว้โดยประมาณนี้นะครับ
อืม
อืมถ้าเกิดว่า
อืม
อืม
อยากจะเจอผีนะครับผม
ถ้าเกิดว่า อยากจะเจอผีนะครับผม
คุณฟิตเดอะทูธเห็นชื่อตูนม้าทรงไหมครับ
คุณฟิตเดอะทูธเห็นชื่อตูนม้าทรงไหมครับ
อ่าครับครับ
ทักทายเป็นเพื่อนได้เลยครับผม
ทักทายเป็นเพื่อนได้เลยครับผม
เขาจะพาคุณเข้าห้องดับจิต
เขาจะพา
ตูนมา
ตอนหนึ่งทุ่ม
คุณเข้าห้องดับจิตตอนหนึ่งทุ่ม
ออกตอนเช้า
ออกตอนเช้า
มีข้อกำหนดคือเข้าคนเดียว
มีข้อกำหนดคือเข้าคนเดียว
แต่อาจตอนออกอาจจะมีอะไรตามออก
แต่ผมเข้าอยู่นะ
แต่อาจตอนออกอาจจะมีอะไรตามออกมาด้วย
มาด้วย
ผมเข้าอยู่นะ เข้าหลายรอบอยู่เพราะว่าภรรยาผมก็เป็นหมอนี่แหละ ก็พาไปอยู่
อ๋อ แต่
อ๋อ
ครับ
แต่น้องตูนนี่เขาก็
แต่ แต่น้องตูนนี่เขาก็
ถ้าเข้าไปในในไปกับน้องตูนนี่
ถ้าเข้าไป ในในไปกับน้องตูนนี่
ออกมาเขาถ้าเจอผีเขาจะเลี้ยงอาหารหนึ่งมื้อครับ
ออกมาเขาถ้าเจอผีเขาจะเลี้ยงอาหารหนึ่งมื้อครับ
แต่ผมก็เคยไปนะสมัยเด็กๆอะไปนอนเฝ้าเฝ้าอ่าสุสานเฝ้าหลุมฝังศพประมาณสามวันเจ็ดวันสมัยก่อนยังเป็นแนว tradition อยู่นะ
อืม
ยังไม่ใช่แนวเป็น
อืม
อ่าแนวที่ตามรูปแบบของศาสนาโดยตรง
tradition แปลว่าดั้งเดิม
tradition แปลว่าดั้งเดิม
ดั้งเดิม
ครับ
ดั้งเดิมของเมืองไทยมันเป็นผสมผสานนะครับไม่ได้แบบตามแนวทางของนบีหรือศาสนทูต
ครับ
ก็จะมีช่วงมีความเชื่อเรื่องของการไปนอนเฝ้าสุสานอะไรเงี้ยก็อยู่หลายคืนอยู่
อืม
อืมไปนอนเฝ้าเพื่อเราก็คิดว่าศพเนี่ย
อืม
จะได้ถูกปลอบโยนปลอบประโลม ไม่ถูกสอบสวนหรือโดนลงโทษแบบโดยกระทันหันโดยทันทีจนตกใจ
อืมเอ่อผมขอถามหน่อยผมก็แอบไปส่องส่องดูคลิปของคุณฟิตเดอะทูธนิดนึง
อืม เอ่อผม
และไปแอบดูไลฟ์นิดหนึ่งนะครับผม
ครับ
ก็เห็นว่าเป็น
ครับผม
ก็
ผู้นำศาสนาถูกต้องไหมครับผม
ผม
เออผมเป็นคล้ายๆอย่างนี้ดีกว่าเป็นนักพูดเป็น preacher แล้วก็เป็นนักวิชาการด้านสังคมศาสตร์นะผมไม่ได้เป็นเด็กที่จบสาขาด้านศาสนามาโดยตรงแต่ก็มีทีมงานอยู่ก็เราก็จะคุยเรื่องทฤษฎีวิวัฒนาการคุยกันเรื่องการพิสูจน์พระเจ้า
อืม อืม
คุยกันเรื่องเอ่อทฤษฎีทางสังคมศาสตร์ทฤษฎีเอ่อเพศสภาพและเพศวิถีคือเราก็จะมีคนเชี่ยวชาญเรื่อง
อืม
Christology แล้วก็พระคัมภีร์โบราณต่างๆหลายๆท่านรวมกันครับ
ครับ
ไม่ไม่ได้
ไปจบ
ครับ
มีแค่ผมคนเดียวแต่ผม
จบที่ไหนมาครับผม
ไปจบจบที่ไหนมาครับผม
เอ่อผมจบ ปริญญาโทจากประเทศอินโดมาครับปริญญาตรีที่กรุงเมืองไทย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วถามหน่อยว่า
ถามหน่อยว่า
ตัวของคุณฟิตเดอะ
ครับครับ
ตัว
ทูธเนี่ย ที่บอกไม่เคยเจอผีปัจจุบันอายุสามสิบสี่ใช่ไหม
สามสิบสี่ใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึงนะครับ
ครับไม่ไม่ไม่เอ่ยอายุตรงๆแล้วกันนะแต่ว่ายังไม่ถึงสามสิบสี่
ครับแล้ว เป็นเพราะอะไรถ้าเป็นตามความเชื่อคนอิสลามทำไมถึงไม่เคยเห็นผี
แล้ว เป็นเพราะอะไรถ้าเป็น ตามความเชื่อคนอิสลามทำไมถึงไม่เคยเห็นผี
ทำไมถึงไม่เคยเจอผี
มันมันแล้วแต่อนุมัติ
ทำไมถึงไม่เคยเจอผี
แล้วแต่ความประสงค์ที่พระเจ้าเนี่ยจะให้บุคคลคนหนึ่งอ่ามีสิทธิ์ในการเห็นกับอีกบุคคลบางประเภทที่ไม่มีสิทธิ์ในการเห็น
อ๋อประมาณว่าเป็นพระบัญชาของ
หรือบุคคลที่ถูกได้รับการคุ้มครอง
ประมาณว่า
พระเจ้า
โดยเต็มที่
เป็นพระบัญชาของพระเจ้า
พระอัลเลาะห์
ความประ
อัลเลาะห์
ความประสงค์ของแต่ละของพระเจ้าที่มีแต่ละบุคคลมากกว่าแล้วก็พฤติกรรมของเขาที่จะนำตัวเองไปสู่ความเสี่ยงที่จะต้องเจอหรือเปล่า
อืม
เช่นคุณ ปฏิบัติศาสนกิจครบถ้วนหรือเปล่าคุณเอาตัวเข้าไปอยู่ในเรื่องที่มันเป็นบาป
อื ม
เป็นสิ่งที่เป็นบาปใหญ่หรือเปล่าที่จะทำให้คุณไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นได้หรือคนบางประเภทไม่ต้องไปเกี่ยวกับบาป เซนส์ของเขาที่เกิดมามันได้รับ สิทธินี้มาเนี่ยและเป็นการทดสอบอย่างหนึ่งของเขาว่าเขาจะเอาสิทธิที่เขาได้เนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดหรือเปล่า
อืม
สำหรับตัวผมเนี่ยอะไรต้นตระกูลผมเนี่ยไม่ใช่มุสลิมเดิมนะเป็นมุส
อืม
ครับ
เป็นคนที่มารับศาสนาอิสลาม
ครับ
แล้วก็จะเกี่ยวพันกับไสยศาสตร์มาตลอดทั้งไม่ว่าจะเป็นพ่อของปู่ไล่มาถึงรุ่นปู่เพราะว่าใน
อืม
อืม
อดีตเนี่ยต้นตระกูลผมเนี่ยมาจาก ปราจีนบุรีแล้วก็มาอยู่นครนายกเป็นตระกูลขุนนางครับตระกูลหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วก็จะเกี่ยวพันกับไสยศาสตร์เพราะจะต้องไปปราบโจรปราบผู้ร้ายที่สมัยนั้นเป็นยุคเสือเสือกันแต่ไม่ใช่ขุนพันธ์นะอย่าไปโยงกันอันนั้น
อืม
อืม
ซึ่งไอ้พวกมรดก
ผม
ผม
ตกทอดอะไรพวกนี้มันยังมีเหลืออยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ผมก็พอผมเป็นมุสลิมที่ค่อนข้างเรียนรู้ศาสนาขึ้นมาผมก็เลยเอาของต่างๆไม่ว่าจะยันอะไรในหีบเนี่ยเผาหมดยันรอบบ้านเลยผมก็เผาหมดเพราะว่าผมก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเพราะในความเชื่อของอิสลามมันคือสิ่งที่เป็นการตั้งภาคีกับพระเจ้าหรือชิริก เราก็เลยเอาคือเราจะไม่ ทำลายด้วยวิธีทั่วไปเราก็จะเผา
อืม
แล้วก็กล่าวอัสการกล่าวบทสวดของอิสลามเช่นอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม
อืม
แล้วก็ตามด้วยอายะฮ์กุรซีอะไรเงี้ยแล้วก็ อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมลาตะคุซูฮูซินะตุวะลานาอุมละ
อืม
อืม
ฮูมาฟิสสมาอะไร อ่าเป็นอัสการอ่านอัสการแล้วก็อ่านโองการเพื่อที่จะให้เราเนี่ยพ้นจากไสยศาสตร์พ้นจากยินและชัยฏอน
ครับ
แค่นี้ครับมันก็มันก็พ้นเพราะว่าทวดผมก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งในเรื่องพวกนี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้สืบต่อปู่ก็ไม่สืบต่อแต่อาจเคยแค่มีคนทักเฉยๆว่ามีอะไรตามมาบางอย่างเป็นสืบทอดมาจากตระกูลแล้ว
ครับ
ไม่มีคนรับต่อแล้วมันก็กระโดดมาหา
ครับผม
แต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจเพราะผมก็ไม่ได้เห็น <laughs> ผมไม่สนใจครับแล้วผมไม่เห็นแล้วผมก็ไม่ไปขอความช่วยเหลือจากสิ่งนั้น นะฮะเพราะว่า
อืม
ถ้าเราเชื่อในศาสนาแล้วอะไรมีแค่พระเจ้าอย่างเดียวที่ช่วยเหลือเราไม่มีสิ่งอื่นจะยินหรือชัยฏอนหรือจะผี
อืม
ก็จะไม่ช่วยเรานอกจากพระเจ้าในความเชื่อของเรา เราก็จะปล่อยให้เขาอยู่ในมิติของเขาในโลกเขาไม่ให้มา ยุ่งเกี่ยวกับในโลกของเราเขาจะตามจะอะไรผมไม่รู้ แต่ไม่ให้มายุ่งเกี่ยว เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยพวก ตัวขุนนางขุนนางเองถ้าเป็นฝั่งของพุทธก็จะเป็นขุนนางเขาก็จะเลี้ยงอะไรพวกนี้ไว้แล้วประจำตระกูล ซึ่งมันจะต้องอาศัยการสืบต่อซึ่งมันไม่มีใครต่อ แล้วก็ในฝั่งถ้าฝั่งโลกมาลายูเนี่ย เขาจะเรียกว่ายินประจำตระกูลมันก็อาศัยการสืบทอดอย่างนี้เหมือนกัน อารมณ์ประมาณนี้ครับ
อืม
เฮ้ยผมไม่ได้มาเผยแพร่ศาสนาผมพูด
อืม
concept ของผมเพื่อเป็นประตูให้คนที่มีประสบการณ์เนี่ยขึ้นมาเล่าในรูปแบบที่เป็นประสบการณ์ของเขานะเพราะว่า
อ่าและที่คุณ
อ่าและที่คุณ
ประสบการณ์ผมนั้น
ที่คุณฟีด
ที่คุณฟีด
เคยมีคนอิสลามมาเล่าเรื่องผีที่แบบน่ากลัวมากๆเนี่ย
เคยมีคนอิสลามมาเล่าเรื่องผีที่แบบน่ากลัวมากๆ
แล้วจำได้เนี่ย
เออ
แล้วจำได้เนี่ย
ขอฟังสักเรื่องได้ไหม
เดี๋ยวผมต้องไปเปิด
ขอฟังสักเรื่องได้ไหม
เดี๋ยวผมต้องไปเปิดห้องให้คนมาเล่าบ้างแล้วดีกว่าสักเรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาแชร์
โอเคโอเค
ดีไหม
โอเคโอเค
ดีครับดีดี
ดีไหม นะ
ดีครับดีดี
ได้ได้ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณ
แต่เท่าที่ผมฟังเสียงคุณคุณฟีดเดอะทูธเนี่ย
แต่เท่าที่ผมฟังเสียงคุณคุณฟิตเดอะทูธเนี่ย
ครับ
สาวๆคงไม่ปฏิเสธนะเสียงเขาหล่อนวลนุ่มนะครับผม
สาวๆคงไม่ปฏิเสธนะเสียงเขาหล่อนวลนุ่มนะครับผม
อ่าครับ
คนเสียงอย่างนี้นี่
ขอบคุณมากครับ
คนเสียงอย่างนี้นี่ถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นทางพุทธนะปฏิบัติสมาธินะจิตละเอียดนะ ก็จะเข้าถึงขั้นสูงได้ไม่ยากครับผม แต่แต่ทางอิสลามผมไม่รู้ว่า
เฮ้ยวัดจากเสียงได้ด้วย
ก็มีการละหมาดการอะไรต่ออะไรก็ก็เป็นเรื่องของการสมาธิจิตด้วยเหมือนกันถูกต้องไหมครับ
เอ่อส่วนใหญ่การละหมาดนั้นก็จะประกอบไปด้วยอะไรนะการขอความคุ้มครองจากพระเจ้าการสรรเสริญพระเจ้าก็อาจจะมีสมาธิส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ชัดไม่ใช่ทั้งหมดครับ
อืม อืมอย่างอย่างชาวอิสลามนี่อ่ะอย่างอย่างศาสนาพุทธเนี่ย ถ้าฝึกจิตฝึกสมาธิเนี่ยเพื่อความเข้มขลังความจิตมีพลังจิตรวมจิตปล่อยวางสำหรับคนอิสลามนี่ถ้าเกี่ยวกับการฝึกจิตจะฝึกอะไรยังไงครับช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ
เอ่อแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันครับแต่ของผมก็คือในมุสลิมเขาจะมีการว่าซิกรุลลอฮ์การอ่ะรำลึกถึงพระเจ้ารำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของการสรรเสริญพระองค์การละหมาดการอ่านหนังสือทบทวนตำรา อ่านเอ่อองค์การที่พระเจ้าโดยการทบทวนเนี่ยอันนี้คือการ ทำมาทำสมาธิแหละครับแต่เราจะไม่ใช้ลักษณะของการปลีกวิเวกเพราะว่า ทุกส่วนของชีวิตในสังคมคือส่วนของศาสนาหมดการไปร่วมสังปฏิสังสรรค์กับคนอื่น การเอ่อเขาเรียกว่าทำสิ่งที่มันเป็นเรื่องอ่าบันเทิงในกรอบของศาสนา การไปเล่นกีฬาทั้งไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำมวยปล้ำขี่ม้าเนี่ยคือเป็นเรื่องของศาสนาหมดเลยเราก็เลยจะไม่มีเรื่องอะไรลักษณะว่าไปอยู่ถ้ำเป็นฤาษีนะอาจจะอาจจะยังไม่มี
อืม อืม
แต่จะมีบางกลุ่มเขาเรียกว่าซูฟีพวกนี้ก็จะทำในลักษณะนั้นซึ่งผมก็ไม่ได้เห็นด้วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่า จะต้องไปแบบปลีกวิเวกเพราะเรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ยังต้องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามครับ
อืม โอเคมีอะไรจะบอกเล่าอีกไหมครับ วันนี้
บอกเล่าอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับเดี๋ยวผมจะต้องไปเปิดห้อง
วันนี้
ได้ครับ
ครั้งหน้าก่อนแล้วก็เอาประสบการณ์เรื่องเรื่องเรื่องยินบ้าง
ได้ครับ
ได้ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเอามาเล่าต่อหรือเอาเจ้าตัวมาเล่าในห้องนี้เลย
ได้ครับ
ได้ครับยินดีต้อนรับครับขอบคุณคุณ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับยินดีต้อนรับครับขอบคุณคุณฟริส
ฟรีสเดอะทรูธมากนะครับผม
นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ